ครับวันนี้ก็ฝนตกหนักทั้งเดือนเลยนะครับนี่ก็ร่วมไปเดือนหนึ่งแล้วก็ มี พี่ๆบางท่านนะน้องๆบางท่านถามว่าเอ๊ะช่วงหน้าฝนนะครับแมลงมันเยอะเนาะ เราจะมีวิธีการสังเกตแล้วก็ป้องกันช่วยยังไงได้บ้าง ก็วันนี้ตั้มใช้สตาร์เกิลจีนะครับแล้วก็ คือบอกว่าคือแนะนำไปแล้วครับ แต่บอกอยากเห็นจังเลยว่าเวลาใส่ใส่ยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นไซส์เล็กประมาณ6-10เซนนะปลูกใหม่เนี่ย คือเราลองสำรวจแปลงดูหน่อยนะครับ ไปตีใต้ใบเงี้ยมันมีแมลงออกไหมเนาะอันนี้คือใช้ป้องกันตลอดจะไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์เกิลจี วันนี้มาคนเดียวถ่ายมือเดียวนะครับ ก็เราจะใส่นะครับชิดโคนเลยนะครับ ต้นเล็กต้นเล็กไม่ถึงเมตรนะใส่ครึ่งช้อนก็พอครับ นะครับนี่ถุงให้ดูก่อน สีเขาจะสดชัดเจนมี ข้างถุงมีรูปดาวชัดเจนนะครับ สังเกตนิดนึงเวลาซื้อมันจะมีบางทีก็สีไม่ค่อยสดนะครับ ก็เนี่ยครึ่งช้อนนะครับไม่ต้องเต็ม ใส่ชิดโคนได้เลยนะครับ การออกฤทธิ์ของเขาเนี่ย คือพอเราโรยไปเขาจะออกฤทธิ์ได้ประมาณ 45 วันเขาจะดูดมาที่ใบนะครับ แล้วก็แมลงมากินเนี่ย มันจะทำให้พวกอย่างพวกแมลงปีกแข็งเนี่ยเขาจะเป็นอัมพาตนะครับ แล้วก็ตกลงไปก็ค่อยๆตาย พวกเพลี้ยพวกแมงปากดูดทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นพวกเนี้ย กันได้หมดนะเพราะเขาจะส่งกลิ่นที่ใบนะครับ ก็ถือว่า ใช้ร่วมนะครับ กับพวกลูกเหม็นหรือว่า ถ้าเราใช้ยาก็จะลดจำนวนเยอะ อันนี้คือต้นเล็กเดี๋ยวไปดู ไซส์ใหญ่ถึงเมตร อีกสักต้นหนึ่งครับ ก็จะใช้ประมาณช้อนเต็มๆนะครับ ครับต้นนี้ก็จะไซส์ประมาณเมตร 20-30นะครับ ก็จะใช้ช้อนกว่าๆนะครับ ก็ต้นนี้ใบเพสลาดแล้ว ถามว่าใช้ช่วงไหนได้บ้างนะครับ ก็ตั้งแต่แตกยอดนะครับใช้ได้ทุกช่วงไม่มีปัญหา มันไม่มีปัญหาเพราะอะไรครับ เพราะมันก็ดูดไปไว้ที่ใบนะครับ ดังนั้นการใส่ชิดโคนหรือไม่ชิดโคนเนี่ยไม่มีผลนะครับ แต่ถามว่า ชิดโคนนั่นแหละรากทุเรียนเรา มันยังออกไปไม่ไกลนะครับ ก็ช้อนเต็มๆก็ได้นะครับ ก็โรยไปเลยครับ ประมาณนี้นะเพราะว่า อันนี้รากเขาออกมาไกลแหละสองปุ่มนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้มาตลอดแล้วก็ได้ผลดี นะครับ ในการ ป้องกันนะครับแมลงก็มีคลิปก่อนให้ดูเดี๋ยว จบคลิปนี้ตั้มจะขึ้นให้ดูนะครับ ที่ แมงนูนมากินเนี่ยก็ ใบเสียหายนิดเดียวเป็นรูนิดเดียวประมาณนี้ครับ แล้วก็ตกไปตายที่ใต้ต้นเลยนะครับ เพราะว่า ฤทธิ์ตัวนี้ถือว่าการตกค้างเนี่ยน้อยมากนะครับ เป็นพิษต่อคนและสัตว์น้อยมาก ก็ออกฤทธิ์แค่ 45 วัน ทีนี้ถามว่ามันต่างจากตัว ฟูริดานตรงไหนนะครับ ตัวนี้มันจะดูดซึมดีกว่า แล้วก็ตกค้างน้อยกว่านะแล้วก็ ดินเราเนี่ยมันจะไม่แข็งนะครับ อันนี้คือหลายหลายท่านสอบถามมานะครับ ก็ส่วนข้อมูล สินค้านะครับ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ตาม add ไลน์ขึ้นมาให้แล้วนะครับก็ add มาสอบถามได้ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยอยู่เนาะว่าเอ๊ะมันใช้กับ ต้นอะไรยังไงได้บ้างครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ระวังให้ดีนะครับ ยอดอ่อนๆแบบนี้ แมลงชอบนักแหละนะครับ โดยเฉพาะแมงอีนูนเยอะนะครับ เดือนนี้ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป มาให้ชมกันเรื่อยๆครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ สวัสดีครับ